โตๆหน่อยโหนไปเลย เขียนขา
อยู่นิ่งๆเป็นไหมเนี่ย
อันนี้ยังไม่ได้กินข้าวนะเนี่ย ถ้ากินข้าวยิ่งกว่านี้อีกนะ ตัวลายขนาดเนี้ย
โอเค แล้วก็ดีครับวันนี้ก็เป็นโทรศัพท์ใหม่ นี่ก็จะเป็นไอดีเดิมเลย เป็นไอดีเดิมนะ นี่ยังไม่ได้ลงเลย อันนี้ไอ้รหัสที่ผมแจกแจกในคลิปนี้ มันหมดอันนั้นได้ก็ไม่ต้องเดี๋ยวมันมา
นะ
อันนี้เป็นคลิปสุดท้ายที่ผมลง
วันนี้เราจะมา ไอ้นี่เอ้ยทุกคนวันนี้เราจะมา พาเล่นแอป
สลาม
ซุปเปอร์สลามต้องเข้าไปที่
ไอสัตว์โต
นี่นะ
จะประมาณนั้นแหละครับแล้วก็ต้องมา สอนเปลี่ยนปกช่องนะแต่ปกหรืออะไรปกช่อง บางเครื่องจะทำได้ ทำอะไรพูดเดี๋ยว
ทำไมมันใหญ่จังเลย
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
จมูกเนี่ย
อ่ะให้เราปรับให้เราไปกดตัวนี้ กำลังค่า
แม็กต้องเติมเสริมจมูก
อันนี้ก็
จับไปเองมีแต่เนื้อ
ใช้โคมก็ได้ครับให้มันให้ไป
สันมันบ่ขึ้น
ให้เป็นกดให้เป็นเดสก์ท็อป
ก็มีสันอยู่ด้วยล่ะสันบ่ทันได้ใหญ่
แล้วก็กดไปที่เอ้ยกดกดมา
บ่ทันได้โด่ง แต่ก็มีสันอยู่ลุงแบงก็มีอยู่ด้วย
มันมันกด
มันบ่แม่นบ่โด่งเนี่ยมันบ่มีมันมีมันมันบ่มันบ่ขึ้นนะ
ก็มีสันอยู่อยู่เนี่ยแต่ว่าสันมันยาว
กดตัวนี้ไป
เนี่ยถ้าดึงก็เสริมจมูกดึงขึ้น เนื้อเนื้อตัวนี้พอดีเลยมันสิขึ้นพอดี
เขาบอกเขาไม่เซิร์ฟ
เสริมไหมลูก
ไม่
เอาเลย
อ่ะก็ขึ้นหน้านี้เนาะ ก็กดไปตรงปกช่องเลย
แต่น้องนี่ไม่เหลือหรอกน้องสาว
ของของท่านผู้ชม อันนี้ผมเปลี่ยนจะมาเปลี่ยน แล้วมันก็จะมีคำว่าฟินเลย <laughs> ไอ้ช่อง นี่มันคำว่าแกลเลอรี่กดเข้าไปตัวแกลเลอรี่เป็น
อันนั้นเดี๋ยวเมื่อไปหล่อนเขา
ผมจะใช้ตัวนี้นะครับมา
เขาเจ้าอีแม่ไงอู้ยังสวย
โอเค
เขาแล้วงาม จะเอาไปร่อนเขาเยอะมาก
โอเคเรามาตัดกรอบกัน
แบบว่าไอ้เม็ดดำๆมันเบาเอาแต่เม็ดนี้
ผมจะตัดตรงนี้นะคะผมจะตัดประมาณนี้ ผมจะตัดแค่นี้เออ ผมจะตัดแค่นี้
บ่งาม เดี๋ยวเมื่อนั้นว่าวันนี้
เรียกนะนี่ครับก็จะได้ปกช่อง แล้วทุกคนก็จะเปลี่ยนปกช่องชุบเลย
เอาไว้ให้ไก่
ตั้งที่ <laughs> เลย <laughs> แล้วก็ทำความเข้ายูทูบไปเจอ ตอนแรกเนี่ยปิดแล้วปิดละ ถ้าใครทำตรงนี้เป็นเครื่องดี อ่า
พูดถึงแบบเนี่ยตามเอ็มอ่ะ
อืม
คอยสร้างในอินเทอร์เน็ตมามันที่เอาไว้ใช้ในกลุ่มแต่ประเทศอีก
อันนี้เป็น oppo นะครับรุ่น oppo ดีใจเลย
เป็นท้องเหลืองเป็นยังไง
นี่แหละบ๊ายบาย โทรศัพท์เปลี่ยนปกช่องกับโทรศัพท์